สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ในช่วงเย็น ๆ ของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ วันนี้ตลาดนี่ เอ่อ ผันผวนสุด ๆ เลยนะครับ ก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศอัตราดอกเบี้ย เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้กันครับ
ใช่ค่ะ วันนี้มีหลายปัจจัยมากที่ขับเคลื่อนตลาดพร้อม ๆ กัน ทั้งค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงอย่างรุนแรง กองทุน อี ที เอฟ ที่เงินก็ยังไหลออกต่อเนื่อง แล้วก็มีกลุ่มวาฬที่กำลังเล่นเกมหลายหน้าอยู่ มาดูกันค่ะว่าภาพรวมเป็นยังไง
ครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือดอลลาร์ร่วงหนักมากทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบหลายปีเลย แต่มันกลับสวนทางกับสถาบันที่ยังคงถอนเงินออกจาก อี ที เอฟ ทั้ง Bitcoin และ Ethereum
เป็นสัญญาณที่ชัดเลยค่ะ ว่าพวกเขายังไม่รีบเสี่ยงก่อนการประชุม FOMC
งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยมหภาคที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก่อนเลย คือการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย นี่ลงไปต่ำกว่า เก้าสิบหก ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ แถมยังมีคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่บอกว่าไม่กังวลเรื่องดอลลาร์อ่อน สิ่งนี้มันส่งผลยังไงบ้างครับ
คือตลาดตีความเรื่องนี้ว่าเป็นความไม่แน่นอนเชิงนโยบายนะคะ มันเลยทำให้ค่าเงินผันผวนเร็วแล้วก็แรงขึ้น ถึงแม้จะช่วยหนุนสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตให้ดีดตัวขึ้นชั่วคราว แต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่ทำให้ตลาดโดยรวมเหวี่ยงมากกว่าปกติค่ะ
น่าสนใจมากครับ ในขณะที่ดอลลาร์อ่อน แต่ข้อมูลจาก อี ที เอฟ กลับสวนทางกันอย่างที่คุณบอกเลย Bitcoin อี ที เอฟ มีเงินไหลออกสุทธิถึงเอ่อลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ ส่วน Ethereum อี ที เอฟ ก็ไหลออกลบ หกสิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์ เหมือนสถาบันกำลังถอยเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ นี่คือสัญญาณว่าเงินจากสถาบันยังไม่พร้อมเข้ามาพยุงตลาดในจังหวะนี้ แต่ในทางกลับกันนะคะ เราเห็นพฤติกรรมของวาฬที่น่าสนใจมาก พวกเขาปิดทำกำไรระยะสั้นใน อี ที เอช แต่ยังคงถือสถานะ long ในทองคำแล้วก็แร่เงินต่อ แสดงให้เห็นถึงการกระจายความเสี่ยงแล้วก็เล่นหลายธีมพร้อมกันในช่วงที่ตลาดอ่อนไหวแบบนี้ค่ะ
แล้วในฝั่งตลาดอนุพันธ์หรือ derivative ล่ะครับ เห็นว่า funding rate ยังคงติดลบอยู่หรอครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้ราคาจะ rebound ขึ้นมา แต่ funding rate ที่ยังอยู่ในโซน bearish เนี่ย มันสะท้อนว่าตลาดยังไม่เชื่อมั่นในขาขึ้นรอบนี้อย่างเต็มตัวค่ะ เป็นการดีดตัวที่ยังขาดความแข็งแรงเชิงโครงสร้าง แล้วก็ต้องระวังการใช้ leverage สูง เพราะอาจทำให้ตลาดเหวี่ยงแรงได้
อืม แล้วยังพอจะมีปัจจัยอื่นที่น่ากังวลอีกไหมครับ
นี่อีกสักสองเรื่องสั้นๆ ค่ะ คือ Bitcoin hash rate ที่ดิ่งลงหนักที่สุดในประวัติศาสตร์เลยจากพายุหนาวในสหรัฐ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัจจัยช็อกระยะสั้น
ครับผม
และอีกเรื่องคือการที่ ซี เอ็ม อี Group ต้องเข้ามาปรับ margin สัญญาซื้อขายแร่เงินเพื่อเบรกความร้อนแรง ก็เป็นสัญญาณเตือนสำหรับคนที่เล่น leverage สูงๆ ในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ
สรุปแล้ว โทนของตลาดในวันนี้ก่อนประกาศดอกเบี้ยคืออะไรครับ
เป็นภาวะ rebound ท่ามกลางความกลัวค่ะ คือตลาดดีดตัวขึ้นจากปัจจัยดอลลาร์อ่อน แต่เงินสถาบันยังไหลออก แล้วตลาดยังไม่มั่นใจเต็มที่ นี่จึงไม่ใช่ตลาดสำหรับการไล่ราคา แต่เป็นตลาดสำหรับการเทรดในกรอบ แล้วก็เลือกสะสมสินทรัพย์คุณภาพเมื่อราคามันย่อตัวลงมาค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนควรจะเป็นยังไงดีครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือลด leverage ก่อนการประชุม FOMC ถือเงินสดไว้เป็นอาวุธ แล้วก็วางแผน สอง ทางเสมอ หากราคาดีดขึ้นก็แบ่งทำกำไร แต่ถ้าหลุดแนวรับสำคัญก็ต้องลดความเสี่ยงทันที
ครับ
สำหรับการลงทุนอาจจะเน้นสะสมสินทรัพย์พื้นฐานดีอย่าง บี ที ซี อี ที เอช Link แล้วก็เทรดเก็งกำไรระยะสั้นในตัวที่มีโมเมนตัม แต่ต้องคุมความเสี่ยงให้ดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ วันนี้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลย ก่อนจะจากกันไป อยากทิ้งท้ายให้คิดตามกันว่า ในวันที่ผู้ออกเหรียญ stablecoin อย่าง Tether เริ่มสะสมทองคำเหมือนกองทุน และธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง Morgan Stanley กำลังสร้างทีมกลยุทธ์สินทรัพย์ดิจิทัลของตัวเอง หรือว่าเส้นแบ่งระหว่างโลกคริปโตกับการเงินดั้งเดิมกำลังจะเลือนหายไปเร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิดครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ หากชื่นชอบเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะครับ สวัสดีครับ